ไปติดตามโครงการชาวดินเลยเยี่ยมน้องกันครับ สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยนะครับจัดโครงการชาวดินเลยเยี่ยมน้องพร้อมมอบอุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬาและเลี้ยงอาหารกลางวันครับ สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยจัดโครงการชาวดินเยี่ยมน้องเพื่อแบ่งปันความสุขให้แก่น้องๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารในจังหวัดเลยที่โรงเรียนบ้านแก่งม่วงตำบลท่าศาลาอำเภอภูเรือจังหวัดเลย มีนางศิวพรชัวสวัสดิ์นะครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนายมานัสชัวสวัสดิ์อดีตที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพกรมที่ดินอดีตผู้บริหารกรมที่ดินนางสุธีราพรศรีอินเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลยนางทรงศิริแก้วคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยเจ้าหน้าที่ข้าราชการสำนักงานที่ดินจังหวัด ขออภัยครับข้าราชการสำนักงานที่ดินจังหวัดเลยและสาขาร่วมกิจกรรม
ปัจจุบันทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะได้ให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ในการพัฒนาเด็กเยาวชนและประชาชนในถิ่นทุรกันดารและมีความมุ่งมั่นในการให้ความช่วยเหลือได้มีโอกาสที่ดีได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆซึ่งเด็กและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติค่ะรวมทั้งการปลูกฝังให้เจ้าหน้าที่มีจิตสำนึกที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมการอยู่ในสังคมและการมีส่วนร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยจึงได้จัดโครงการชาวดินเลยเยี่ยมน้องเพื่อให้บุคลากรในองค์กรได้เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและมีโอกาสร่วมกันทำความดีโดยการแบ่งปันความสุขให้กับเด็กและเยาวชนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีเสื้อผ้าห่มกันหนาวที่อบอุ่นป้องกันตนเองจากภัยหนาวมีนักเรียนและเยาวชนในโรงเรียนบ้านแก่ม่วงตำบลท่าศาลาอำเภอภูเรือจังหวัดเลยจำนวน100คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ